เป็นกู้ภัยดิ เป็นกู้ภัย
ว้าว ลงบ่ได้ครับลงบ่ได้นะครับ
มาแล้ว
มาแต่ฟังล่ำครับมาผ่องูครับลงบ่ได้
มันลงไม่ได้
ติดด้วยครับติดด้วย
ติดท่อ ดึงนี่พี่กบ แต่การจับอ่ะ จับข้างหลังเลยนี่
มันเข้าไม่ได้
ถ้ามีคนจับหัวให้ผมกล้าดึงข้างหลังมัน <laughs>
เอาไหมมา ใช่ เอาตีให้ตายก่อนแล้วค่อยจับได้ป่ะ
อุ้ย
นี่นี่ไอ้เบนเล็กหมดดิ
ไอจับหัวไว้ให้หน่อย นั่งสารมาก มันติดตูดครับ
เห็น
ตอนนี้กำลังช่วยเหลือนะครับ
ดึงนี่พี่กบ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
จับหัวไม่ได้ดีๆก่อนมันเร็วนะเนี่ย ไอ้เบนออกมาก่อนให้หัวออกมาก่อน
ใช่
หางมันติดอะพี่หางมันติดมันไปไหนไม่ได้เลย
เราจะ กลับบ้าน
ให้ตำรวจจับ
มันมันมันเข้าไม่ได้
มันติดนี่ดิ
ใช่ครับ
มันติด
เอาไอดี
เข้าไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
ครับ
ติดกระดูก
มันเข้าไม่ได้ ตอนนี้นะครับอยู่
ไปไหนนะคน
ลาดปะเขาลาดปะเขา
ลาดเขา
ตำรวจรู้งานเลยนะเห็นคนเยอะได้จอดด้วยนะ มันเชิงป่ะ อืม ระวังนะระวังมันจะเป็นตัวกัดนะ
กัดกัดนะครับกัดครับ มันเคยกัดกับหมาผมอยู่
ปล่อย
กำลังช่วยเหลือ งูนะครับ อ่า ไปได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้
ไม่พี่พี่ต้องดึงหางมันขึ้นมาก่อนหางมันติดเออเออเออไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้วอย่างเงี้ยได้ได้
มันติดกระดูกว่านะ ไปแล้วเนี่ย
ลงได้แล้วน่ะ
พี่ดูพระเอกขี่ม้าขาวเรานะครับนี่พระเอกพระเอกพระเอก
มันลงได้ไหมเนี่ย
จะให้มันลงท่อไปว่าล่ะ ปล่อยไม่ได้ ลงได้เนี่ยไปแล้ว อ่าจะไปแล้ว ลงท่อ
นี่ระวังรถนะรถแท็กซี่เลี้ยวมาเร็ว
ท่ออะไร เดี๋ยวไปเข้าส้วมก็ได้
พระเอกเรามีหลายคนมากครับพระเอกเรามีหลายคนมากตอนนี้
แม่งเลย ให้มันยืดตัวไงจะได้มันจะได้ลงไป
เละเละมันจะขาดนี่นะ
อ๋อมันติดอยู่พี่เขาจับมัน จับอย่างนี้เลยพี่
ย่านเว้ย
ตัวมันแบนเต็มที่เอาดึงไม่ออกถ้าดึงอะดึงไม่ออกมันเก่งตัว ไม่ลงด้วย
ไม่ลองปล่อยปล่อยปล่อย
กินอะไรเข้าไป
ช่วยงูช่วยงู
ใช่ มันจะลงได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ มันขยับมันขยับตัว
เดี๋ยวมันค่อย
มันขยอกได้อยู่แล้วพี่พวกนี้เออขยื่นได้
ถ้าถ้าเราไปได้มันเก่งไง
อ่าเห็นป่ะไปละไปละไปละ
นั่นลงได้ลงได้ลงได้
หัวมัน ตอนนี้นะครับเอ่อ
แสดงว่าน้ำมันเยอะนี่ มันถึงขึ้นมา
ระวังรถนะ
มากับน้ำ ตำรวจ ตำรวจไม่ช่วยกูเลยอ่ะ
เออไม่ช่วยประชาชนเลยไม่ช่วยไปละ
เออเขามีเขามีหน้าที่เปิดไฟ
อ๋อเขามีหน้าที่รักษาความสงบ
ไม่แสดงว่าตอน
ที่เดี๋ยวไม่สงบเขา
สงบก็อยู่วัดไง ตรงนี้มันไม่สงบ
ตะกี้มันกลัวคนด้วยแหละมันเลยแบบว่าเร่งจะหัวทิ่มไปอย่างเดียวตอนนี้ขยับไปแล้วไปได้แล้ว
วางไฟ
เขาไป ไปกินอย่างว่างมาดิ
นี่เวลาเราจับงูจับแม่งนี้เลย นี่ลองจับดู
โอ้ยผมไม่กลัวผมจับได้ ผมไม่กลัวเออ
ผมว่ากลัวแต่
กลัวทำไมอ่ะ
กูเมา
กูบอกโถ่เอ้ย
จับ
ลองลองจับดู
จับเลยจับเลย
เออ ได้แล้วครับได้แล้วโอ้ย